องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ วันนี้ณวัดอนาโยทิพยาราม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุ ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช และพระราชาคณะชั้นสามัญดังนี้ พระโพธิญาณรังสี เป็นพระราชวชิรญาณมุนี สุธีภาวนาพิสิทธิ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณวัดอนาโยทิพยาราม จังหวัดพะเยา พระสิริวัฒโนดม เป็นพระราชสิริวชิโรดม อุดมภาวนาวรกิจ ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณวัดบ้านเหล่า จังหวัดเชียงราย พระครูพิทักษ์เจติยานันท์ วัดพระธาตุช้างค้ำ พระอารามหลวงจังหวัดน่าน เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิราภินันท์ พระครูสุธีสุตสุนทร วัดพระแก้วพระอารามหลวงจังหวัดเชียงราย เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิรดิลก พระพรหมพรคุณนวโร วัดบ้านเหล่าจังหวัดเชียงราย เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีนามว่าพระภาวนาวัชรธรรม พระครูโสพลจริยานุวัตร วัดนาปาบ จังหวัดลำปาง เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวัชราจารย์โสพล พระครูธรรมาภิรมย์ วัดน้ำบ่อหลวง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระมงคลวชิรานันท์ พระครูอนุสรณ์ชัยสิทธิ์ วัดจองคำพระอารามหลวง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิระสิทธิคุณ พระครูกัลยาณปริยกิจ วัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงจังหวัดลำพูน เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีนามว่าพระวชิระภาวนาณวัดหลวงพ่อสด ธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระภิกษุ ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช และพระราชาคณะชั้นสามัญดังนี้ พระพิพัฒน์ศึกษากร เป็นพระราชวชิระสุตาภรณ์ นครปฐมคณกิจจาธร มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดบางช้างเหนือจังหวัดนครปฐม พระปิยทัศสีเป็นพระราชสิทธิวัฒน์ภัทรศาสนกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดอมรินทารามจังหวัดราชบุรี พระปิฎกโกศลเป็นพระราชวชิรานุสิทธิ์ตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรี พระวชิรธรรมคณีเป็นพระราชวชิรธรรมวิมลโสพลศาสนกิจมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดหนองจอกจังหวัดเพชรบุรี พระภาวนาวิสุทธิโสพลเป็นพระราชภาวนาวชิราจารย์ปรีชาวรยานสุนทรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงคราม พระครูอดุลพัฒนาภรณ์วัดเดชานุสรณ์จังหวัดนครปฐมเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระสิทธิกร พระครูสุทธิธรรมาภรณ์วัดสุทธิวาตวรารามพระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสาครเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระสุทธิกร พระครูศรีปทุมาภรณ์วัดบัวงามพระอารามหลวงจังหวัดราชบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระโสพล พระครูโสพลปัญญาวัฒน์วัดช่องลมพระอารามหลวงจังหวัดราชบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระมงคลวชิระวุตตาจารย์ พระครูวชิระสุวรรณาธรวัดใหญ่สุวรรณารามพระอารามหลวงจังหวัดเพชรบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระเหมคุณ พระครูวาทีวรวัฒน์วัดมหาธาตุพระอารามหลวงจังหวัดเพชรบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระวาที พระครูโสพลคุณาภรณ์วัดอัมพวันเจติยารามพระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระเจดี พระครูสมุทรปัญญาพลวัดเจริญสุขารามพระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระวิกรมณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชและพระราชาคณะชั้นสามัญดังนี้ พระวชิรญาณมุนี เป็นพระราชวชิรญาณมุนีศรีวิปัสสนาธุราธร มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณที่พักสงฆ์อานันทคีรี จังหวัดเพชรบูรณ์ พระครูนิวิตธรรมขันธ์ วัดจันเสน จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิรธรรมวิสิทธิ์ พระครูศรีลาภิมล วัดเขาพนมคีรีเขต จังหวัดพิษณุโลก เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิระศรีลาจารย์ พระครูเมธีวรคุณ วัดมณีบรรพต พระอารามหลวง จังหวัดตาก เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิระศีลคุณ พระครูปริยัติธรรม มาพิสิทธิ์ วัดราชสัทธาธรรม พระอารามหลวง จังหวัดสุโขทัย เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิระพิพัฒน์ พระครูพิทักษ์วราธร วัดใหม่เจริญผล จังหวัดสุโขทัย เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิรธรรมสุนทร พระครูพิสารสิริวัฒน์ วัดสว่างอารมณ์ พระอารามหลวง จังหวัดสุโขทัย เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวชิระสิริคุณ